สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ค่ะ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสายฝนเนาะค่ะ ฝนตกสองสามวันมานี่เนาะค่ะ ฝนตกทุกมื้อ ตกเบิดมื้อเนาะค่ะ หยุดหยุดตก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 หยุดหยุดเนาะค่ะ อย่างเช่นมื้อนี้เนาะค่ะ ฝนก็ตกเบิดคืนค่ะ ฝนตกเบิดคืนเลย แล้วก็เช้ามากก็ยังตกอีกค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ตกหนักอยู่เนาะค่ะ สายๆมามื้อนี้ก็ยังตกหนักอยู่ ไปไสมาไสก็ลำบากเนาะค่ะท่านผู้ชมก็รักษาสุขภาพนำแล้วก็ระมัดระวังในการเดินทางนำเนาะ เขยอีสานใต้นี่ก็ต้องส่งอาหารทะเลทุกมื้อเนาะค่ะ ฝนตกก็ตากฝนส่งคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าเขาขายค่ะออเดอร์ลูกค้าแล้วเนาะค่ะก็ระมัดระวังเนาะค่ะ บางหม่องก็น้ำท่วมเนาะค่ะ น้ำป่าไหลหลาก อย่างเช่นแถวบ้านคำแก้วนี่มันสิติดชายแดนเนาะค่ะ มันก็สิมีเขา แถวเขาเขาก็มีน้ำป่าไหลหลากเนาะค่ะ ก็อันตรายเนาะค่ะ ก็รักษาสุขภาพนำ ตกทุกมื้อค่ะบ่เซาเลยแม้แต่มื้อเดียวเนาะค่ะ มื้อนี้คำแก้วก็สิมาบอกแนวทางให้ท่านผู้ชมฟังคือเก่าค่ะ ก็คือเลขต่องวดของคำแก้วที่คำแก้วมักแล้วก็สิซื้อไว้ช่วงต่องวดเนาะค่ะ ก็คือต่องวดมานี่บ่ทันได้ฝันหรือบ่ทันได้ไปขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิมีเลขต่องวดที่เจ้าของคิดว่ามักสิซื้อก็คือซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ก่อน ซื้อลอตเตอรี่ซื้อเบอร์นั่นนี่เสี่ยงไว้ก่อนเพราะว่าเป็นเลขที่เฮามักต่องวดเนาะค่ะ บางงวดก็ออกค่ะท่านผู้ชม บางงวดก็บ่ออก แต่ก็ใกล้เคียงมาตลอดเนาะค่ะก็มีอยู่บางงวดที่ถือเต็มๆเลยก็มีค่ะเลขต่องวด งวดนี้ก็คือเก่าค่ะสิเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพิจารณาไปพร้อมๆกัน เพื่อว่าท่านผู้ชมสิมักนำเนาะส่วนมากมันสิเป็นเลขของงวดที่ผ่านมาก็คือเลขของสิบหกกันยาที่ผ่านมาที่คำแก้วซื้อแล้วบ่ทันได้ออก แล้วก็ตามมางวดนี้อีกค่ะก็คือเป็นเลขที่ตามต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นเลขเก่าที่งวดที่แล้วนี่เขาอาจซื้อหนัก แล้วก็งวดนี้เขาก็ตามมาซื้อใหม่ค่ะก็ซื้อเก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไว้ให้ที่ซื้อหลังๆเลขสิออกมันก็ใกล้ๆเลขออกมันก็อาจจะว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้เนาะค่ะสมัครลอตเตอรี่ถ้าเป็นเลขเด็ดเลขดังนี่เขาสิโทรจองกันเลย หาก็หายากถ้าเป็นเลขดังเนาะค่ะ หายากบ่มี ถ้าซื้อลงดินก็เขาก็อั้นค่ะส่วนมากสิอั้นแล้วเจ้ามือนี่เก่งมากค่ะ อั้นถูกตัว อั้นถูกตัวออกตลอด ออกตัวใดเขาอั้นถูกตัวนั้นเลยค่ะก็สุดยอดอีหลีเนาะค่ะ หรือว่าเขาสิเอาเลขอั้นมาซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ก็บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันดังมันก็ขายหมดไปก่อนน่ะเนาะค่ะ ส่วนมากเขาสิเซียนแห้งเนาะค่ะ เจ้ามืออั้นถูกโตตลอดค่ะก็เลขต่องวดของคำแก้วในงวดหนึ่งตุลาคมหกห้าเนาะค่ะก็สิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปพร้อมๆกันแล้วก็พิจารณาเนาะค่ะถ้ามักก็แคปหน้าจอเก็บไว้เผื่อว่าท่านผู้ชมอาจสิมักตัวเดียวกันกับคำแก้วเนาะค่ะ แต่คำแก้วนี่สั่งลอตเตอรี่ไว้บ้างแล้วค่ะ เพราะว่ามัก ที่ซื้อที่ตาม ค่ะ เลขก็ยังว่าแหละเนาะค่ะ คนบ้าเลขมักซื้อเลขก็ซื้อ ถามว่าซื้อหลายบ่แต่ละงวดก็ซื้อหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าคำแก้วก็บ่เคยซื้อเกินกำลังเจ้าของเนาะค่ะ ซื้อในในที่เจ้าของที่ซื้อไหวสู้ไหวค่ะ ซื้อแบบเป็นหนี้เป็นสินก็บ่เอาเนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งนำเนาะค่ะ ซื้อในที่เฮาที่เฮาพอได้ลุ้น ซื้อพอที่เฮาไหวเกินกำลังก็เป็นหนี้เป็นสินเนาะค่ะคำแก้วบางครั้งถือก็เหลือบ่หลาย ดวงงวดไหนซื้อน้อยถือก็เหลือหลาย งวดไหนซื้อหลายถือก็เหลือน้อย ค่ะ แต่ก็ ดีใจที่ถือแหละค่ะ เพราะว่าเฮาเสี่ยงโชคเนาะยิ่งโตคำแก้วนี่เป็นคนหาแนวทางโดยตรง ถ้าถามว่าชอบตัวใดมากที่สุดก็ ตัดสินใจยาก เพราะว่าอันนั้นก็ดี อันนี้ก็ได้ อันนั้นก็เข้าอันนั้นก็ถือมาหลายงวดละ หัวสมองสิอยู่แต่กับตัวเลขเนาะค่ะ รักพี่เสียดายน้องสิซื้อตัวนี้ก็ย่านเลขฟันผู้นี้ออกสิซื้อตัวนั้นก็ย่านเลขฟันผู้นั้นเข้า ก็ ตัดสินใจลำบากคือกัน เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาที่ มักที่สุดที่คิดว่าน่าสิเป็นไปได้เนาะถ้าถามว่าสิรู้บ่ว่าอันใดออกบ่ออกบ่รู้เนาะค่ะคำแก้วก็ซื้อซุ่มคือกัน ซื้อซุ่มค่ะซื้อซุ่มเบิ่งถ้าถือก็คือฟลุกเนาะค่ะก็คือโชคดีไป แต่ว่าคำแก้วเคยบอกแล้วว่า เลขที่ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำแก้วซื้อทุกที่ คำแก้วจะของวดละห้าหกที่คำแก้วจะซื้อทุกที่
เลขธูป
ค่ะเลขธูปเลขที่ไปขอเนาะค่ะ
ครับ
เสี่ยงเซียมซี่หรือหยังก็แล้วแต่ที่เจ้าของไปขอโชคเองคำแก้วสิซื้อทุกหม่องงวดที่แล้วก็ได้นำศาลปู่ตาจำปาน่วงเนาะค่ะเลขธูปสองเจ็ดห้าคำแก้วก็มาซื้อ เจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ถูกไปเนาะถูกทั้งลอตเตอรี่แล้วก็ทางอื่นเนาะค่ะเพราะว่าคำแก้วก็บอกแล้วว่าคำแก้วซื้อทุกงวดถ้าเป็นเลขที่ขอค่ะ
เลขธูปนี่ออกมาซุงวดเนาะ
ค่ะออกทุกงวดแต่ว่า สิหม้องใดเท่านั้นแหละค่ะเราก็บ่รู้ว่าหม้องใดเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเอามาเบิ่งเลขต่องวดเนาะค่ะ เลขต่องวดของคำแก้วหนึ่งตุลาคมหกห้าค่ะท่านผู้ชม หนึ่งสาม หนึ่งสามในงวดที่แล้วคำแก้วไปจุดธูปที่กระท่อมหลวงปู่สวงได้เก้าหนึ่งสามคำแก้วมักแห้งหนึ่งสามคำแก้วก็ซื้อหลายแต่บ่ออกงวดนี้คำแก้วจะซื้ออีกเนาะค่ะหนึ่งสามหรือเจ็ดสามเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดมันคล้ายๆกันเนาะคำแก้วสิหาเจ็ดสามไว้นำหนึ่งสามหรือเจ็ดสาม หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้า หนึ่งหกก็ระวังหนึ่งเก้าแต่คำแก้วบอกเลยว่ามักแห้งหนึ่งสามหนึ่งหกนี่ หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่เก้าหนึ่งหกหนึ่งก็คือมักแห้ง มีหาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะค่ะงวดที่แล้วคำแก้วก็ซื้อหนักทั้งหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งหกแต่มันบ่ทันออกก็ขอตามอีกงวดนึงเนาะค่ะหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้า เจ็ดสามค่ะและก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็ซื้อแทบทุกงวดก็ว่าได้เนาะค่ะเก้าห้าแล้วก็กันหกห้าด้วย หกห้านี่คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คำแก้วนะคะคำแก้วซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลขนี้ว่าท่านออกเนาะค่ะเก้าห้าระวังหกห้า คือเป็นเลขที่ซื้อแทบทุกงวดก็ว่าได้ แต่งวดไอ้หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่งวดที่แล้วซื้อหลายแล้วสิตามอีกงวดหนึ่งงวดนี้แต่เลขเก้าห้าหกห้านี้ซื้อทุกงวด ซื้อแทบทุกงวดเนาะค่ะ ค่ะเผื่อว่ามันอาจสิมาลอยออกหนึ่งตุลาหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมกับพิจารณาลองเบิ่งว่ามักน้ำบอ อันนี้เก้าห้านี่ไปตรงกับเลขที่แม่นุชแม่นุชมองเห็นที่กระสือเนาะ
ครับ
ที่โตกระสือ ค่ะแล้วก็บังเอิญไปตรงกับเลขที่พอดีฝัน เลขสูตรเก้าห้าสามเลขฝันกับห้าเก้าห้าสามค่ะก็อะพิจารณาเบิ่งมันก็ไปค่ายของเขาอยู่แต่ว่าใจคำแก้วนี่มักอยู่แล้วเนาะค่ะเลขตัวนี้มันไปค่ายกับเขาอยู่ เพื่อว่าท่านผู้ชมมักนำเนาะค่ะก็เก็บไว้เป็นแนวทางค่ะ แล้วก็ มีอีกคลิปหนึ่งก็คือคำแก้วลงคลิปปฏิทินหลวงปู่สวงไปก็คือในบ้านคำแก้วนี่สิบ่มี ปฏิทินงวดหนึ่งตุลาคมหกห้าก็สิบ่มีตัวเลขคำแก้วก็ลงแบบบ่มีตัวเลขให้เบิ่งเพราะว่าที่บ้านเฮามันบ่มีตัวเลขเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งทักไลน์มาบอกว่าปฏิทินที่บ้านส่งมาให้เลยเนาะค่ะทายหน้าเต็มปฏิทินมาให้เลยปฏิทินที่บ้านของ เอฟ ซี อ่ะมีตัวเลขเขาก็ส่งตัวเลขมาให้ ให้คำแก้วเอาลงช่องเนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วจะตีตัวเลขแล้วก็แปลเป็นคลิปให้ดูเนาะค่ะปฏิทินหลวงปู่สวงงวดหนึ่งตุลาหกห้าจากบ้านของ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็มีน้ำใจเนาะค่ะอยากแบ่งปันเขาก็ ส่งส่งรูปปฏิทินมาให้เบิ่งเดี๋ยวคำแก้วสิแปลลงช่องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เนาะค่ะเพื่อว่าอาจสิมักนำเดี๋ยวคำแก้วสิไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นเลขใดแน่แปลเป็นหยังใดแน่เนาะค่ะการแปลปฏิทินคำแก้วจะเอาตามความคิดของ ตัวคำแก้วเองเนาะค่ะก็คือแปลเห็นตัวใดก็เอาเป็นตัวนั่น ค่ะ เห็นจังใดก็ลงไปจังสั้น อาจสิบ่คือผู้อื่นหรือจังใดหรืออาจสิไปคือก็ อันนี้ก็และ กับ ถือว่าบังเอิญเนาะค่ะแต่ว่าคำแก้วเบิ่งตามที่เห็นอย่างเช่นงวดเมื่อกี้ท่านผู้ชมบางท่านก็แปลว่าเอ้าคือแปลจังใดบ่แม่นสามหกบ่คือแปลเป็นสามศูนย์ก็คือคำแก้วเบิ่งได้ก็คือเป็นทั้งสามศูนย์แล้วก็สามหกเนาะค่ะแล้วเลขมันก็เข้าสามศูนย์ก็อาจสิแปลบ่คือกันเนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วสิลงคลิปให้เบิ่งก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะมีหยังก็ทักมาบอกตลอดมีความฝันก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังมี เลขเด็ดก็คอมเมนต์มาลงมาลงในช่องเนาะให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นนำก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่มีน้ำใจแบ่งปันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยค่ะสิมีเสียงฝนซ่าตลอดเพราะว่าฝนตกหนักแห้งถ้าถ้าให้ฝนหยุดก็บ่รู้ว่าสิหยุดยามใดเนาะค่ะก็เลยมา บอกเลขต่องวดท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะงวดหนึ่งตุลาคมหกห้า สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีหยังติติงก็คอมเมนต์มาได้เนาะค่ะคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเจ็บคอค่ะเว้าผิดเว้าเพี้ยนค่ะสำหรับคำแก้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ